ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้น้องปีใหม่ก็กำลังเดินไปดู ที่ที่เคยมีน้ำแต่ตอนนี้เป็นหน้าแล้งไม่มีน้ำแล้วนะครับเดินลงในทุ่งนาได้เลยนะครับ โอ้ นี่ต้นสะเดาก็ถูกตัดไปแล้วนะครับ นี่ กำลังเดินมาในทุ่งนานะครับข้างหน้าก็มีภูเขาด้วย มีเมาน์เทนไหม นู่น โอ้มีนกด้วยนะดูสินกข้างหน้าเยอะเลย โอ้บินไปแล้วท่านผู้ชม น่านกอะไรเนี่ยตรงเนี้ยที่ปีเอาอันนี้ปล่อยให้มันไหลลงมาตรงเนี้ยจำได้ไหมเนี่ย นี่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นี่มันจะมีท่ออยู่ตรงนี้ แล้วปีก็ปล่อยจากฝั่งโน้นแล้วก็ไหลพุดมานี้ จำได้ไหม จำได้โอ้โหเก่งมากเลยท่านผู้ชมตอนนี้ก็กำลังกินข้าวแล้วก็กินน้ำด้วยนะครับ วันทูโอ้โห วันนี้กินข้าวกับไข่เจียวนะครับท่านผู้ชม โอ้โหตักกินเองก็ได้นะครับโอ้เก่งมากเลย อืมนะครับ นี่มาอยู่ตรงนี้แล้วมันจะมีร่ม ไม่ร้อน นี่มาอยู่กลางธรรมชาตินะครับโอ้โหมีภูเขาด้วยมีต้นไม้ด้วยตรงนี้มีสระน้ำนะครับนี่ มีสระน้ำ ตรงนู้นมีบูบูด้วยปีเห็นบูบูไหม
ไหน
จำบูบูได้ไหม
ไหน
นู่นบูบูเยอะเลย
บูบูอยู่ไหน
นู่นบูบูอยู่นู่นนี่นี่มาดูตรงนี้
ขาวขาวเหรอ
ใช่ขาวๆนู่นแหละบูบู
พาไปดูได้ไหม
โอ้ยมันไกลมากเลยนู่นนะมันเดินอยู่นู่นนะนู่นครับท่านผู้ชมครับ มีบูบูแล้วก็มีนกกระยางด้วยนะครับของใครเลี้ยงไม่รู้ประมาณน่าจะยี่สิบกว่าตัวนะครับ ในสระนี้มีดอกบัวด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่
ก้อนหิน
เฮ้
ก้อนหิน
ก้อนหิน ไม่มีก้อนหินอันนี้มีแต่ก้อนดิน อ๋อมีนกร้องด้วย
ชอบไปไหนลูก
อ๋อจะโยนลงน้ำได้ไหม
นี่ขึ้นฝั่งนี้ขึ้นตรงนี้
นี่นี่นี่ขึ้นนี่ได้ไหม
ขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้
มา
ขึ้นตรงนี้
โอ้ขึ้นเองเลยนะครับโอ้โห วันทูโอ้บูบูนะครับโยนถึงบูบูไหม เอา อึ๊บ อึ๊บโอ้โหนี่ไปแล้วเดี๋ยวจะโยนลงสระน้ำนะครับ โอ้ มีบูบูด้วยนะครับเอออันนี้บรรยากาศรอบ ข้างๆนะครับ ก็จะมีภูเขาโอ้ มีน้ำด้วยนะครับมีสระน้ำ มีบัวด้วยโยนถึงไหมนะ ปุ้มโอ้โห โยนไปแล้วถึงไหม ไม่ถึงนะครับท่านผู้ชม
น่าหรอกลูกไม่โยนหรอกเดี๋ยวสระมันจะตื้นลง ไม่ไม่ลงโอ้ยไม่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 ไปดู
โอ้บูบูนะครับโอ้ เลี้ยงบูบูไหม
มากัดมือ
มันไม่กัดหรอกบูบูมันไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ยีราฟ <laughs> เหรอยีราฟก็ไม่กัดใช่ไหมแต่เห็นใครบางคนร้องเลย
ยีราฟก็ไม่กล้า
พอเอาอันนี้ให้แล้วทำยังไงนะ <laughs> จับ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  โอเคยอดเยี่ยมมากอ่านี่นะครับบริเวณรอบๆของทุ่งนานะครับก็จะมีคนออกมาอยู่เยอะแยะมากมายเลยมีไฟฟ้าถึงแล้วนะครับ ตอนนี้คุณตาก็กำลังทำอะไรอยู่นั่นน่ะ กำลังหลกอะไรไม่รู้
เอาอะไรไปให้ ค่ะ
โอ้จะไปโยนใหม่แล้วครับท่านผู้ชมถึงไหมรอบนี้ เอาดูสิมีพลังเยอะไหม โอ้โห เก่งมากเลยน้ำกระจายเลยครับท่านผู้ชม
ตรงนู้น
โอ้โห
อยากใจเลย
มี เหรอ มีดอกบัวมีโลตัสด้วย ดอกบัวกำลังออก
น้ำดำเลย
เหรอมันดอกบัวสีอะไรนะ
สีเขียว
สีเขียวด้วยสีขาวด้วยตัวไหนออกดอกแล้วก็จะเป็นสีขาวนะครับตัวไหนยังไม่ออกดอกก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ โอ้โห ท่านผู้ชมน้องปีใหม่มีพลังเยอะมากเลย
อืม
มันไม่ไปหรอกลูกอันนั้นมันเบา
มันเบาพี่ปีขา
<laughs> อืมก็
ก็แล้วลูกมันหนึ่งงานนี่
โอ้กำลังดูบัวนะครับบัวเยอะมากเลยนะ
บูบู
น้องบูบูนะครับ
จะตกเลย
พี่เนทบอกว่าบูบูมันตากแดดนานมันก็เลยสีดำนะครับ <laughs> ใช่ไหม <laughs> มันมีสีขาวด้วยแสดงว่ามันเป็นยังไงมันทาแป้งเหรอ
ดู ค่ะ
บูบูสีขาวเนี่ยมันทาแป้งใช่ไหม
ดูดูนะ
พาไปดูภูเขา
โอ้ไปดูภูเขา
เดี๋ยวตาถอนหญ้ามาให้ค่ะ
เดี๋ยวชี้ตาไปให้เนี่ยโอ้ตอนนี้เดินกลับแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหเดินเร็วมากมีพลังเยอะมากนะครับ
ไม่ก็หรอกลูกหญ้ามันติดขา นี่เดินไป
เดินเดินข้างล่างหน่อย
ถ้าไม่มีหญ้า
โอ้อันนั้นตาเอาเอา
เอามาเป็นปุ๋ย
เอาถ่านมาเป็นปุ๋ยนะครับนี่ ปกติแปลงนี้ก็จะทำเป็นเอาไว้หว่านกล้านะครับ เอาไว้หว่านกล้า
ไม่ต้องกินข้าวหลาม
โอ้เดินเร็วมากมีพลังเยอะมากนะครับจะไปดูคุณตาให้อาหาร ห่านนะครับ เอาหญ้าให้ห่านกินนะครับ ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง โอ้เดินเร็วมากเลยท่านผู้ชม ไม่อ้อมเดินไม่ทันเลยนะครับคุณครูอ้อมเดินไม่ทันเลย <laughs> ไหนดูสิห่านกินไหม โอ้ ห่านมันกินอะไรห่านกินหญ้าเหรอโอ้ นี่นะครับโอ้น้องปีใหม่จะไปดูห่านนะครับท่านผู้ชม อ้าวไม่ไปดูแล้ว <laughs> จะไปดูอะไรรอบนี้ จะไปตักดินไหม โอ้ กินมะขามเทศไหมน่ะตาเอามะขามเทศให้กินไหม ไม่กินนะครับ <laughs> อ่ามีต้นมะขามเทศด้วยนะครับ ก็
ดินทรายแดงดีดีเลยลูก
มาตักขี้ดินนะครับได้เยอะเลยตอนนี้
นั่นมองดินทราย น้ำย่อยลงเลยไหมลูก นี่มองนี่ ใส่ขาย่อยนะ
นี่ตรงนี้ลูก
นี่ นี่แดงดี ดินแดงดี เปียกด้วย
นั่นไง
นี่จ้ะ
ตรงนี้เหรอ
กลับมาอีก
นี่ตรงเท้าแม่เหยียบ
เออ นั่นแหละ โอ้ย ดินแดงดี
มันไม่ได้อ่ะ
ตักไม่ได้
ก็บ่เอาปลายมันแคะ
โอ้ย
อย่าซ้ำออย เจ้าของทำเฮ็ดบ่เป็นอ่ะ ก็เอาปลายมันเคลียร์ตัว
เนี่ยพี่ปี นี่ ทำอย่างนี้ ไปตักตรงที่เดิมหนูก็ได้อ่ะยกไป ก็ไปตักที่เดิมหนูทำที่เดิมได้ก็ตักที่เดิม
ก็วันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้น้องปีใหม่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย